สบายดี สบายดี ระยองเนาะ สวัสดีค่ะ ระยอง โอ้โห เมืองระยองเด้อ อันนี้ถ่ายจากมุมสูงชั้น 4 ใหญ่โต กว้างใหญ่ อันนี้ขนาดเป็นต่างจังหวัดเด้นี่เนาะ บ่แม่นกรุงเทพเนาะ สบายดีประเทศไทยเนาะ มีอยู่ในเมืองเนาะ ตึกสูง ตึกสูงหลาย แบบเจริญหลายหั้นนะ เห็นแล้ว โอ้ ตื่นเต้นอีหลีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเนาะ มาเห็นเมืองใหญ่เมืองโต ปาโธ่ อันนี้ถ่ายจากส่วนหนึ่งเนาะ อาจจะมีบ่อนสวยๆ งามๆ กว่านี้ เฮายังบ่ทันได้ไปเลาะทั่วเนาะ